ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ที่เห็นตรงข้างหน้านี่ก็คือเขากำลังทำอะไรบางอย่างนะครับ ในขั้นแรกนี่ใช้ไม้2อันนะครับมาช่วย เนี่ยครับ ทั้งโยกทั้งคลึงนะครับ แล้วก็ดึงนะฮะ จะเห็นว่ามันเริ่มเป็นเส้นนะฮะ เริ่มเป็นเส้น แต่ตอนนี้ยังเป็นเส้นหนาๆใหญ่ๆอยู่ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดตามตรงอ่ะ เหมือนเชือกมากกว่านะฮะ เป็นเชือก ขนาดใหญ่สีดำๆ ออกดำๆนะฮะ นี่ครับ เขากำลังทำอยู่ พื้นที่ตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่กว้าง แล้วก็ลื่นพอสมควรนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือมองเห็นตรงที่ปลายมือนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยนะครับ เขาจะลากไปสุดขอบนะฮะ ครับ แล้วข้างๆเนี่ย เราก็เห็นนะเนี่ยคือ เนี่ยครับตรงด้านนู้นก็เป็นสายไหมนะฮะ ก็คือเขากำลังทำสายไหม แต่ตอนนี้เนี่ย กำลังเขาเรียกว่า ขยี้เส้นอยู่ฮะ คือเปลี่ยนจากเชือกเนี่ยให้เป็นฝอยละเอียดเนี่ยด้วยการทบ นะฮะ ทบสายไหมเนี่ยตัวน้ำตาลกับเครื่องต่างๆเนี่ย ให้พันเข้าไปครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ จริงน่าเสียดายเพราะว่าเสียงตรงนี้เนี่ยบังเอิญว่ามัน เสียงมันดังมากก็เลยต้องตัดเสียงออกไปนะจะเหลือไว้ตอนท้ายนิดหน่อยนะฮะ ที่ทำเนี่ยก็คือเป็นของร้านสุรชัยสายไหมนะครับที่อยุธยานะฮะ ซึ่งอยุธยาเนี่ยมีร้านสายไหมเยอะมากนะครับ แต่อันนี้เข้ามาออก บูธที่กรุงเทพแล้วก็ ผมว่าน่าสนใจนะก็คือ ทำสาธิตให้เห็นวิธีการทำสายไหมนะครับแบบดั้งเดิมนะฮะแล้วก็ แบบนี้เนี่ย เป็นของโบราณแท้ๆแล้วก็ใช้ เรี่ยวแรงเยอะมากนะครับใช้แรงเยอะมากจริงๆนะฮะดูจากการยืดนะครับการยืดแต่ละครั้งนะฮะ การยืดแต่ละครั้งออกไปนะฮะ เนี่ยครับ ก็คือ ถ้าไม่มีข้อแขนไม่มีแรงมือที่แข็งแกร่งพอเนี่ยก็ทำตรงนี้ไม่ได้นะฮะ แล้วระหว่างที่ถ่ายตรงนี้เนี่ย เขานั่งยืดกันเป็น ผมคิดว่า 6-7 นาทีนะฮะ เผลอๆยืดมาก่อนหน้านั้นแล้วเพราะผมไม่ได้ถ่ายแต่ต้นนะฮะแสดงว่า ทำแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้แรงเยอะผมถามเขาตอนท้ายเนี่ยก็คือ ว่าน้ำตาลเท่าไหร่ก็บอกว่าน้ำตาลเนี่ย 1.5 กิโลนะฮะแล้วมีส่วนผสมอย่างอื่นเนี่ยอีก 1.5 กิโลนะฮะซึ่งก็ ผมก็ไม่ได้ถามเขาก็คงเป็นสูตรของเขานะเป็นลักษณะเฉพาะเขาเนี่ยครับเป็นสายไหมพอเสร็จแล้วจะเป็นสายไหมเนี่ยเห็นเป็น เส้นๆฝอยๆอย่างที่เราทานนะฮะ เอาไปทานกับโรตีเป็นโรตีสายไหมนะฮะ นะครับกว่าจะมาเป็นเส้นฝอยเนี่ยนี่ครับต้องใช้เวลา เดี๋ยวพอนี่มันเริ่มเป็นเส้นแล้วนะจากการทบแล้วดึงเนี่ยเริ่มเป็นเส้น เดี๋ยวเขาจะขยี้ออกมา แล้วก็จะมีการแผ่ออกมานะฮะ แผ่ออกมาแล้วก็ผึ่งลมเอาไว้ ก่อนที่จะไปจับใส่ถุงนะฮะ แล้วถุงหนึ่งเนี่ยประมาณโลเศษนะฮะถุงหนึ่งที่เขาจับออกมา ส่วนพวกแป้งพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งผมก็ถ่ายให้เขาทำแป้ง วิธีการทำแป้งนี่ครับเริ่มเป็นเส้น คล้ายๆกับเหมือนเอาพวกไหมถักนะฮะหรือ เส้น อะไรเส้นผมแล้วกันนะครับแล้วก็พอยิ่งดึงยิ่งขยายเนี่ย จากเดิมที่เคยเห็นเป็นสีดำนี่จะออกมาเป็นสีม่วงยิ่งช่วงนี้ครับดึงเนี่ยครับคือดึงแล้วมันจะทำให้เส้นและฉีกออกมาเป็นฝอยนะฮะเป็นเส้นสายไหมนะครับ ใครดูแล้วเห็นว่าวิธีการทำแบบ original นะครับแบบดั้งเดิมเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ นี่ครับดึงสุดมือแล้วก็สุดแรงนะครับ ทั้งข้อแขนแรงมือนะฮะต้องได้นะครับเนี่ยดึง ครับเดี๋ยวเขากำลังจะเริ่ม นี่ครับเริ่มยืดแล้วครับแล้วเดี๋ยวเขาจะฉีกออกมาเป็นแผ่นๆก็คือเป็นจับหนึ่งฮะคล้ายๆกับจับขนมจีนนะแต่มันจับออกมาแล้วเป็นฝอยนะครับนี่เขาเริ่มดึงออกมาแล้วครับขั้นสุดท้ายเนี่ยดึงออกมา แล้วตรงปลายเนี่ยมันก็แตกเป็นฝอยออกมาเนี่ยครับดึงอ่ะแล้วก็ดึงออกมาอีกครับ ก็ใช้แรงเยอะเหมือนกันตั้งแต่ขั้นแรกจนขั้นสุดท้ายนะฮะ นี่ครับเริ่มได้ฝอยมาแล้วนะฮะแล้วก็มาสะบัดแล้วก็ ผึ่งลมไว้นะครับแล้วก็จะทำขั้นตอนนี้ต่อไปเรื่อยๆจนจบก้อนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพอตอนท้ายเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมีถามเขาเรื่องว่า ร้านไหนยังไงนะครับก็ชมไปเรื่อยๆครับ แล้วพบกันใหม่กับ feelthai.blogspot.com นะครับเจอเรื่องราวอะไรน่าสนใจ จากสองข้างทางผมก็แวะเก็บมาฝากใน YouTube นะครับ ใน YouTube เข้าไปได้ที่ YouTube feelthai นะครับ FEELTHAI ครับผมครับแล้วพบกันใหม่ นี่กี่โลครับ
นี่น้ำตาลใช้โลครึ่งครับ
อ๋อ
และมีส่วนผสมอีกโลครึ่งครับรวมเป็น 3 โล
อ๋อครับ ไอ้ถุงนึงนี่กี่โลครับเนี่ยอย่างเงี้ย
การน้ำหนักคร่าวๆโลประมาณโล2โล3แบบหยิบใส่หยิบใส่เฉยนะ
ครับครับ
ไม่ได้ชั่ง
นี่ร้านไหนอะครับเนี่ย
สุรชัยสายไหมครับ
อะไรนะฮะ
สุรชัยสายไหม
สุรชัยจากที่ไหนครับ
อ๋ออยุธยาครับ
อยุธยา
ไม่เราเห็นเขานวดไงป้าป้าป้า ใช้แรงเยอะนะ
เยอะครับเยอะ
เยอะดิ ยิ่งใกล้เสร็จนี่แรงเยอะ ไม่แล้วแปลก